รีวิววีทีแหนมเนือง chiangmai อันนี้ก็แกะออกมาเตรียมเป็นที่เรียบร้อยนะครับ น้ำจิ้ม พริกน้ำ ถั่วบด อันนี้ มะม่วง แตงกวา ต้นหอม แล้วก็ แหนมเนือง แล้วก็ผักโหระพา แล้วก็
ไทย ผักแห้ว
กระเทียม พริก อันนี้ผักแผ้ว แล้วก็ผักกาดหอม กล้วยดิบ ผักคอส แล้วก็อะไรนะ
ผักชีไปเรื่อย
ผักชีใบเลื่อย
เนี่ย
แผ่นแหนมเนือง เอาแผ่นแป้งมาแช่น้ำอุณหภูมิปกติทิ้งไว้ประมาณ 2-3 นาทีนะ หยิบแป้งแช่น้ำมาใส่แหนมเนือง ผักแพ้ว โหระพา พริกกระเทียม แตงกวา ต้นหอม มะม่วง กล้วยดิบนะครับ แล้วก็ตักน้ำจิ้มราดหน่อยๆ นี่ ได้มาแล้ว1คำ เต็มเต็มคำไปเลย อ๋อ อร่อย
เปรี้ยวเค็ม
รสชาติที่ได้รับก็จะประมาณนี้นะครับ ผมก็จะบรรยายไปนะครับตอนกินเลย
เปรี้ยวเผ็ด เค็มมันหวาน
ฝาด
ได้รสแหนมอะไรนะรสแหนมเนือง ลูกชิ้นอะหมูยอ แล้วก็มีรสฝาด ขม แล่มดีๆรวมแล้วสุดยอด
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย